คุณเคยเห็นใครสักคนที่แม่งคลั่งรักหนักมากถึงขนาดที่ยอมเสียเมืองทั้งเมืองเพื่อเธอคนเดียวหรือเปล่า ส่วนตัวผมก็เคยเจอคนแบบนี้มาหลายเรื่อง แต่ว่าไอ้เรื่องเนี้ยแม่งน่าจะทำให้ผมกำหมัดที่สุดละ
行こう。もう少しで運命の向こう。
ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมบูมเองคนเดิม ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงอนิเมะเรื่อง Weathering with You กัน โดยเรื่องเนี้ยผมไม่ได้สนใจมาเลยสักนิด ตั้งแต่ที่มันเปิดตัวมีตัวอย่างมากมาย กระแสรีวิวดีมาก เพื่อนบางส่วนหรือไม่ก็คนรู้จักผมก็ออกมาอวย บอกว่าเรื่องเนี้ยคนเขียนเดียวกับ Your Name เลยนะเว้ย ต้องลอง แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ยังไม่สนใจมันอยู่ดี ยิ่งได้อ่านเนื้อเรื่องย่อกับดู teaser ผมก็ยิ่งไม่สนใจมันเข้าไปใหญ่ จนกระทั่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ผมเพิ่งได้รู้ว่าอนิเมะเรื่องนี้มันเหยียบถูกลิขสิทธิ์ให้ดูได้ใน เอ เอส Play ไอแหล่งดูเมะถูกลิขสิทธิ์ที่ปัจจุบันแม่งเหลืออยู่ไม่กี่เรื่องอะทำให้เพื่อนของผมที่อยู่ใน Discord แม่งชวนดูเพื่ออยากจะรู้ว่าผมจะมี reaction ยังไงกับอนิเมะเรื่องนี้ ซึ่งด้วยความที่ตอนนั้นก็ไม่มีอะไรทำพอดี ก็เลยโอเค ดูก็ดูวะและนั่นแหละครับก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้กูต้องมาลงคลิปด่ามันเนี่ย ผมหมายถึงมาพูดจุดที่ผมขัดใจ จะมีอะไรกันบ้าง ก็เดี๋ยวมารอฟังกัน โดยอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นอนิเมะแนวดราม่าแฟนตาซีโรแมนต์ ส่วนคะแนนที่ผมจะให้เนี่ยสี่เต็มสิบพอ มากันที่เนื้อเรื่องย่อจะพูดถึงพระเอกของเรา เด็กหนุ่มที่ได้หนีออกจากบ้านมายังเมืองโตเกียว และพอมาถึงเมืองโตเกียวได้ไม่นาน ตัวเอกของเราก็ต้องเจอเข้ากับความลำบากมากมายพร้อมกับเรื่องวุ่นวายสารพัด และนั่นมันก็ทำให้พระเอกได้เจอเข้ากับนางเอกเช่นกัน แถมยังได้รู้อีกว่านางเอกนั้นมีพลังในการควบคุมฟ้าอากาศได้ ทำให้มันกลายเป็นจุดเริ่มต้นของอนิเมะเรื่องนี้นั่นเอง มาเริ่มจากอะไรที่มัน basic กันก่อน นั่นก็คือพล็อตเรื่อง หลายๆคนที่ได้ฟังพล็อตเรื่องก็อาจจะรู้สึกว่ามันมีความน่าสนใจ แต่ส่วนตัวผมไม่ได้คิดอย่างนั้น แค่การที่นางเอกของเราสามารถสั่งดินฟ้าอากาศได้ มันไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกว่าเนื้อหามันน่าติดตามเลยสักนิด แถมด้วยความที่ว่าเรื่องนี้คนเขียนเดียวกับ Your Name แค่ดู teaser กับช่วงต้นนิดเดียว เราก็สามารถคาดเดาได้แล้วว่าเนื้อเรื่องของมันจะเป็นยังไงต่อไป ตอนจบมันจะลงเอยยังไง เหตุการณ์มันจะวุ่นวายแค่ไหนทำให้ความน่าดึงดูดของมันแทบจะเป็นศูนย์เลย สอง การดำเนินเนื้อเรื่อง อนิเมะเรื่องนี้ผมพูดให้เต็มปากเลยนะ แม่งมีการดำเนินเนื้อเรื่องที่ไวชิบหายซูซูเมะว่าไวแล้ว มาดูเรื่องนี้แม่งไวกว่า อยู่ดีๆพระเอกแม่งก็มาโตเกียว อยู่ดีๆแม่งก็ไปเจอเรื่อง อยู่ดีๆแม่งก็ได้ปืน อยู่ดีๆก็เจอนางเอก คือมันจะดำเนินเนื้อเรื่องไปไวมาก จนคุณกระพริบตาไม่ถึงสามครั้ง เนื้อเรื่องของมันก็ผ่านมาสัปดาห์หนึ่งแล้ว และด้วยความที่เนื้อเรื่องมันไปไวขนาดเนี้ย ข้อเสียที่ตามมาบอกเลยว่ามีอีกเยอะ เช่นปมปริศนาหลายๆอย่างที่เราสงสัยมาตั้งแต่ต้น อนิเมะมันก็อธิบายได้ไม่เคลียร์ซะเลย หรือว่าบางปริศนาก็แย่ถึงขนาดที่เมะแม่งไม่อธิบายด้วยซ้ำ ทำอย่างกับว่ามันเป็นสิ่งที่คนดูสามารถเข้าใจได้โดยที่ไม่ต้องอธิบาย ทั้งที่มันไม่ใช่ หรือว่าเรื่องของตัวละครอันนี้คือหนักเลย ด้วยความที่เนื้อหามันไปไวมากทำให้คนดูจะไม่รู้สึกผูกพันกับตัวละครสักตัวเลยทั้งที่เกือบทุกตัวละครมันมีความสำคัญรวมถึงดีไซน์ character ออกมาได้โอเคแท้ๆเช่นคนที่ให้งานพระเอกอย่างเงี้ยก็เป็นคนที่ใจดีเป็นห่วงพระเอกแล้วก็คอยช่วยเหลือพระเอกเสมอแต่ผมกลับไม่ได้รู้สึกว่าตัวละครเหล่านี้มันน่าจดจำเลยสักนิด หรือว่านางเอกอย่างเงี้ยที่เป็นตัวสำคัญของเรื่องราวชิบหายแต่อนิเมะมันก็ดันรีบนำเสนอเกินไปจนความสัมพันธ์ของสองตัวละครมันไปเร็วเชี่ยๆเร็วถึงขนาดที่ว่าตอนแรกแม่งเกลียดกันอยู่ดีๆสองนาทีต่อมาแม่งคุยกันสนุกปากเลยทำให้คนดูแบบผมไม่สามารถอินไปกับมันได้ และพอคนดูไม่อินกับตัวละครแล้วพวกฉากเหตุการณ์ต่างๆที่เมะมันนำเสนอออกมาผมก็รู้สึกว่ามันธรรมดาสุดๆจนบางทีจะเรียกว่าแย่เลยก็ได้ทั้งที่บางซีนผู้สร้างเขาก็พยายามสุดๆเพื่อที่จะทำให้คนดูชอบหรือไม่ก็ซึ้งไปกับมันแต่พอเราไม่อินกับตัวละครเนี่ยแล้วเราจะไปอินกับเหตุการณ์ที่เมะมันนำเสนอได้ยังไงอะเนี่ยคือมันผิดพลาดตั้งแต่การดำเนินเรื่องทำให้หลายๆอย่างมันออกมาเละ ซึ่งคุณอาจจะคิดว่าข้อเสียของมันมีแค่นี้ใช่ไหมไม่ มันยังไม่จบเพราะเหมือนกับว่าผู้สร้างเขาจะรู้อยู่แล้วว่าคนดูบางส่วนจะต้องไม่ชอบถ้างั้นจะเพิ่มความน่าขัดใจเข้าไปสักนิดหนึ่งก็คงไม่เป็นอะไร เราวนกลับมาที่เรื่องของ character ตัวละครกันอีกรอบคือพระเอกในเรื่องเนี้ยแม่งเหมือนเป็นตัวละครที่ถูกดีไซน์มาให้คนดูรู้สึกขัดใจโดยเฉพาะอ่ะมันทั้งโง่ทั้งซื่อบื้อไม่มีการเรียนรู้ไม่มีการเติบโตและควายเชี่ยๆคือถ้าเกิดช่วงแรกมาทำตัวโง่งี่เง่าแล้วค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆเติบโตขึ้นค่อยๆสุขุมขึ้นผมก็ไม่ว่าอะไรหรอกแต่แม่งไม่ใช่ทั้งที่อนิเมะเนี่ยมัน time skip หลายช่วงการดำเนินเนื้อเรื่องก็ไปค่อนข้างไวรู้ตัวอีกทีเนื้อเรื่องของแม่งผ่านมาปีหนึ่งแล้วแต่ character ของพระเอกเนี่ยมันก็ยังคงเอกลักษณ์เดิมคือโง่ยังไงก็โง่อยู่อย่างนั้น และพอพัฒนาการมันไม่เพิ่มขึ้นความน่าขัดใจหลายๆอย่างมันก็ถาโถมเข้ามาเช่นการกระทำแบบไม่คิดหน้าคิดหลังที่ตอนแรกมันก็ทำอย่างนี้ตอนหลังก็ทำอย่างนี้และสุดท้ายก็จบลงที่ผลลัพธ์แบบเดิมหรือว่าคำพูดของมึงที่พยายามจะพูดให้คนดูรู้สึกตาตึงรู้สึกอินรู้สึกเห็นด้วยแต่ส่วนตัวของผมไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยด้วยความที่พระเอกมันรีบร้อนมันไม่เติบโตทำให้คำพูดต่างๆที่ออกมาจากปากมันเนี่ยไม่มีน้ำหนักพอให้ผมอินไปกับมันเลยสักนิดทั้งที่บางซีนเนี่ยมันควรจะตาตึงแบบน้ำตาไหลน้ำตาคอแต่ผมไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยความรู้สึกของผมมีแต่ความขัดใจเท่ากับมือที่กำหมัดแน่นอยากจะเข้าไปซัดหน้าพระเอกซะเหลือเกินยังไม่พออนิเมะนั้นเหมือนจะรู้อยู่แล้วว่าคนดูบางส่วนอาจจะไม่รู้สึกตาตึงกับคำพูดของพระเอกก็เลยใช้วิธีการใส่เพลงเข้ามาแม่งเลย <laughs> คือก็ต้องยอมรับว่าเพลงในเรื่องนี้ทำออกมาเพราะมากดูอนิเมะจบทีผมกลับไปฟังเพลงอยู่หลายรอบแต่ว่า <laughs> มันดูตลกอะพยายามจะใส่เพลงมาให้กูอินให้ได้ คือถ้าเกิดกูฟังเพลงไปอีกนิดนึงอะก็คงจะอินได้แหละ แต่ด้านในระหว่างเพลงพระเอกมันเสือกพูดอะไรโง่ๆออกมาทำให้สุดท้ายผมก็ยังคงไม่อินกับมันอยู่ดีมีเพียงความขัดใจที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คือบอกไว้ก่อนนะ ผมไม่ได้เกลียดพระเอกที่เป็น loser ขอแค่พระเอกมันมีพัฒนาการขึ้นสักนิดนึงและไม่ทำอะไรผิดพลาดซ้ำถึงสี่รอบแค่นั้นน่ะผมก็โอเคแล้วแต่เรื่องนี้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นไงมันซื่อบื้อไร้พัฒนาการ mindset ติงตองแถมซิมชิบหายพร้อมที่จะเอาปืนยิงผู้มีพระคุณเพื่อไปหาเธอคนนั้นยอมเสียทั้งเมืองเพื่อเธอคนเดียวเลยที่เด่นชัดที่สุดเลยก็คือคำพูดแม่งนี่แหละที่มาเอาแต่พร่ำเพ้ออยากจะไปเจอเธอคนนั้นผมต้องไปหาเธอให้ได้คุณต้องปล่อยผมไปเพื่อที่ผมจะได้ไปหาเธอไอสัตว์ไม่รู้จะซิมไปไหน อย่างที่บอกนะถ้าการดำเนินเนื้อเรื่องมันไม่เร็วจนเกินไปอ่ะแล้วก็อาจจะเข้าใจการกระทำของพระเอกก็ได้แต่บังเอิญว่ามันเร็วไงถ้าให้ผมมองว่าการกระทำของพระเอกมันไม่โอเค ยิ่งช่วงท้ายที่พระเอกมันไม่รู้สึกผิดกับการกระทำของตัวเองด้วยอันนี้คือยิ่งไม่โอเคเข้าไปใหญ่ไม่สิจริงๆมันก็พอรู้สึกผิดอยู่แหละแต่ว่าพอดูไปเรื่อยๆมันก็จะพยายามหาเหตุผลมารองรับให้ความรู้สึกผิดของตัวเองมันเบาบางลงทั้งที่ความจริงมึงก็ยังผิดอยู่ดีนั่นแหละคือในส่วนเนี้ยจริงๆอนิเมะมันพยายามนำเสนอหลายๆด้านทำให้คนดูเนี่ยสามารถคิดไปได้หลายอย่างบางคนอาจจะคิดว่าสิ่งที่พระเอกทำมันไม่ถูกต้องมันดูงี่เง่าหรือบางส่วนก็อาจจะคิดว่าพระเอกเราทำถูกแล้วคนในเมืองมันเห็นแก่ตัวแถมนางเอกของเราก็ไม่สมควรต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้คือจะคิดยังไงอ่ะมันก็แล้วแต่คนแค่ส่วนตัวของผมคิดว่าสิ่งที่พระเอกทำมันก็ยังเป็นอะไรที่ไม่โอเคเพราะปัญหามันก็เริ่มต้นจากตัวมึงแทนที่มึงจะจัดการปัญหานั้นให้มันจบมึงกลับเลือกที่จะอยู่กับปัญหานั้นต่อจนมันลามไปไกลและยังพยายามหาเหตุผลที่จะทำให้ตัวเองไม่รู้สึกผิดอีกเฮ้ย จะว่าไปผมก็ด่าพระเอกมานานพอสมควรแล้วงั้นพอไว้แค่นี้ดีกว่ามาพูดถึงข้อเสียอย่างต่อมาความไม่สมเหตุสมผลเช่นคำพูดของพระเอกอย่างเงี้ยเอากูวนกลับมาพระเอกอีกแล้วอะคือคำพูดของพระเอกในเรื่องเนี้ยมันพยายามจะทำให้คนดูอินไปกับมันแต่พอรู้ตัวว่ามันไม่สามารถทำให้คนดูอินไปกับมันได้พระเอกแม่งก็เลยพูดสิ่งเหล่านี้กับตัวละครที่อยู่ในเรื่องซึ่งไม่ว่าผมจะนอนฟังตะแคงฟังยืนฟังสิ่งที่พระเอกพูดผมก็ยังรู้สึกว่าคำพูดแม่งไร้สาระอยู่ดีแต่ตัวละครในเรื่องมันไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นมันซาบซึ้งเหมือนคนที่เพิ่งบรรลุธรรมประมาณว่าพระเอกกูกำลังทำสิ่งที่ถูกต้องอยู่นี่หว่ากูต้องเข้าไปช่วยช่วยยังไงอะเหรอช่วยพระเอกหนีตำรวจไง ไอสัตว์ถ้ามึงอยากช่วยพระเอกจริงๆมึงพานไปโรงพยาบาลเถอะหรือไม่ตัวมึงเองนี่แหละไปโรงพยาบาลด้วยกันเลยเพราะจากลักษณะมึงแน่โดนพระเอกกูล้างสมองเรียบร้อยแล้ว หรือความไม่สมเหตุสมผลในอย่างหนึ่งอะความสัมพันธ์ตัวละครอย่างตอนแรกนางเอกไม่บอกกับพระเอกว่าเธอเนี่ยแม่งแย่เลวสุดๆตะโกนด่าแล้วก็เดินจากไปไม่ถึงหนึ่งนาทีเดินกลับมาถามพระเอกว่าเป็นอะไรไหม What the หรือว่าเพิ่งรู้จักน้องชายของนางเอกได้ไม่ถึงห้าวิ อยู่ดีๆแม่งก็ร่วมมือกันช่วยเหลือกัน ชี้อะไรเนี่ยดูความไม่สมเหตุสมผลอีกอย่างหนึ่งอันนี้เด็ดมากและผมงงชิบหาย คือตำรวจมึงมีกระจิตกระใจในการทำงานบ้างไหมกว่าจับพระเอกได้โคตรนาน พอจับได้แล้วไม่ถึงห้าที พระเอกกูวิ่งหนีออกมาง่ายๆแบบงงๆขนาดพระเอกแม่งติดห้าดาวเรียกตำรวจมาทั้งกรมก็ยังจับไม่ได้ ไอสัตว์อะไรวะเนี่ย และเรื่องสุดท้าย อันนี้ไม่ใช่ข้อดีและก็ไม่ใช่ข้อเสีย แต่เป็นข้อสงสัยก็คืออนิเมะเรื่องนี้มันถูกสร้างมาเพื่อโปรโมทใช่ไหมเพราะเท่าที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยมันมีการขายของเยอะมาก ทั้งขายสถานที่ท่องเที่ยวอย่างโตเกียว ขายแบรนด์สินค้าต่างๆ ที่แม่งมาเต็มตั้งแต่เบอร์เกอร์ หนังสือบุหรี่ไอ้หมีปะวะห้างสรรพสินค้า โทรศัพท์ ขนม แล้วก็อะไรอีกสารพัด คือมันขายเยอะมากอะจนผมสงสัยเลยว่ามึงสร้างมาเพื่อขายของแค่นี้ใช่ไหม เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะผมก็เข้าใจได้ว่าทำไมตัวเองถึงกำหมัดกับอนิเมะขนาดนี้ โอเค จบมาสรุปโดยรวมเลยนะ นี่คืออนิเมะที่ลายเส้นสวย แล้วก็เพลงโคตรเพราะ ส่วนที่เหลือทั้งการดำเนินเนื้อเรื่องบทบาทตัวละครฉากการต่างๆ มันทำออกมาได้ค่อนข้างกลางๆ ไม่ดีแล้วก็ไม่แย่ จนกระทั่งพระเอกของเราโผล่มาทำเรื่องโง่ๆทำให้จากความสนุกที่ไม่ค่อยมีอยู่แล้ว ก็ยิ่งลดน้อยลงเข้าไปอีก คือในบรรดาสามเรื่องทั้ง Your Name Weathering with You แล้วก็ซูซูเมะที่ผมดูมาเนี่ย ยังไง Your Name ก็น่าจะเป็นเรื่องที่โอเคสุดแล้วอะที่เหลือมึงอะไรเนี่ย คือจริงๆมันอาจจะเป็นตัวผมโง่เกินไปจนไม่สามารถเข้าใจสิ่งที่ผู้สร้างต้องการจะนำเสนอ เพราะงั้นทางที่ดีหลังจากฟังวิดีโอนี้จบแล้ว คุณก็ควรจะหาเวลาไปลองดูเอง เพื่อตัดสินว่าอนิเมะเรื่องนี้มันโอเคสำหรับคุณหรือเปล่า เพราะยังไงสิ่งที่ผมพูดไปมันก็เป็นเพียงความเห็นส่วนตัว ถ้าเกิดว่าผมทำให้ใครขัดใจก็ขออภัยไปด้วย วิดีโอตัวนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้ว ชอบกดไลค์แล้วก็อย่าลืม subscribe ผมด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
ありふれたあの日々をただ思い返す。終わりが来ることを待つ世界で、辛い過去も嫌な記憶も忘れられないメロディーも今日でさよ。